ยึดกับกำแพงยังไงคะ มาให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ซุ้มที่แอมใช้เป็นท่อ PVC ขนาด 1 นิ้ว ถ้าจะยึดซุ้มกับกำแพงก็เริ่มจากฝาครอบท่อขนาดเดียวกัน วางฝาครอบตรงตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ใช้น็อตเกลียวปล่อย ยึดให้ติดกับผนังบ้าน เตรียมท่อ PVC ยาวตามที่เราต้องการ แล้วก็เสียบท่อลงในฝาครอบได้เลย ไม่ต้องทากาว เพราะเดี๋ยวเราจะใช้น็อตยึดอีกที แล้วก็เตรียมข้องอ 90 องศา ใส่ไปที่ปลายท่ออีกฝั่ง เตรียมท่อมาอีกท่อน แล้วใส่เข้าไปที่ปลายอีกด้านของข้องอ แล้วก็เอาสี่ทางบวกมาครอบอีกด้านหนึ่งเป็นอันจบด้านนี้ค่ะ อีกข้างก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ สรุปรวมของที่ใช้ยึดซุ้มหนึ่งด้านก็จะมีสี่ทางบวก 2 อัน ข้องอ 90 องศา 2 อัน ฝาครอบท่อ 2 อัน ท่อขนาด 1 นิ้วเอามาตัดตามความยาวที่เราต้องการ น็อตเกลียวปล่อย 2 ตัว หรือจะเผื่อหลาย ๆ ตัวหน่อยก็ได้ค่ะ ถ้าจะยึดข้อต่อทุกจุด ซุ้มตัวเนี้ยช่างเขายึดกับกำแพงบ้านแค่ด้านล่างค่ะ เพราะว่าด้านบนน่ะติดกระจก แต่ซุ้มอีกตัวหนึ่งที่ยึดได้ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็จะดูมั่นคงกว่า ส่วนซุ้มกุหลาบด้านเนี้ยไม่มีผนัง ช่างเขาก็เลยยึดติดกับรั้วแทน เลือกจุดวางซุ้มให้เหมาะ แค่นี้ก็ปลูกความสุขไว้ที่บ้านได้แล้วค่ะ